สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคนบุรีรัมย์ยิ้มลิซ่าใส่ฉากพนมรุ้งใน MV หวังนักท่องเที่ยวตามรอยหลังจาก MV ของ lalisa มโนบาลหรือลิซ่า blackpink ได้ปล่อยผลงานมิวสิกวิดีโอ lalisa ให้แฟนๆได้กรี๊ดและมียอดวิวมากกว่าหนึ่งร้อยล้านวิวในเพียงข้ามคืนนายพานุวัฒน์เอื้อสามานหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งบุรีรัมย์เปิดเผยว่าหลังจากมีการเผยแพร่ภาพออกไปได้มีคนแสดงความยินดีมาเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับภาพหลัง MV ช่วงหนึ่งเป็นภาพปราสาทพนมรุ้งของบุรีรัมย์ส่วนตัวคาดว่าลิซ่าต้องการนำเสนอเขาพนมรุ้งซึ่งเป็นสมบัติของเมืองไทยเผยแพร่ไปทั่วโลกรู้สึกดีใจแทนคนไทยและขอบคุณลิซ่าที่ยังคิดถึงบ้านเกิดที่บุรีรัมย์นางเบญจลักษณ์เศรษฐสุวรรณแม่ค้าขายสินค้าทางขึ้นปราสาทพนมรุ้งบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดโรคโควิดระบาดนักท่องเที่ยวมีน้อยมากส่วนตัวเชื่อว่าหลังจากนี้อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาตามรอยลิซ่าอย่างแน่นอนประกอบกับจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิดแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ